สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องเสี่ยโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์นะคะ เลิกงานมาก็ นี่แหละค่ะมาหน้าฝายค่ะทุกคนมาฝายหน่อยค่ะ เพิ่งมาถึงนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยจะพา เอฟ ซี ไปฝายใหญ่กันนะคะทุกคน อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าวันนี้จะมานไหมนะคะ เอฟ ซี มามือนี้สิมานบอ นี่ค่ะ มากับเซียนนะคะ เซียนเสี่ยโบ๊ทของเรานะคะทุกคน <laughs> โอเค ถึงแล้วค่ะทุกคน ถึงฝายใหญ่แล้ว ใหญ่นิดนึงนะคะ มันถึงกับใหญ่มากนะคะ กระท่อมทำใจ นี่ค่ะ รถคู่ใจของเรานะคะ รถหากินค่ะพี่น้อง มีอีหยังแน่จี
ถ้ามันรถหากินคนหากิน
เดี๋ยว พ่นหากิน เอารถพาหากินคือเก่าหันละ นี่ นี่ค่ะ แนวเสียบปลาค่ะ ยังมาแรงว่าจะแท่งปลาค่ะนี่ อันนี้ ด้าม อัน ด้ามงูอันหาเขียดค่ะพี่น้อง ด้ามอันนี้แล้วก็เอาขวดน้ำมาเสียบค่ะ เอาขวดน้ำมาแต่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็เฮ็ด ปากอ้าค่ะ ตัดเป็นปากอ้า แล้วก็งุ้มไปงุ้มเขียดค่ะพี่น้อง สะออนน้ำ ก่อนจะ บายเนี่ยปากกดเราต้องกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปเบิกกับเขามือนี้ค่ะ เสบียงมาพร้อมหมกฮวกนะคะทุกคน นี่ค่ะ หมกฮวกนะคะ มีหลายฮวกฮวกกบก็มีค่ะ เอฟ ซี อ่าทาง ต่างประเทศคงจะคิดฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะกับบรรยากาศแบบนี้ หมกฮวก นี่แหละค่ะตั้งมาแบบนี้แหละ ชีวิตบ้านๆนะคะ สู้ๆเด้อค่ะ ผู้ใดกะ ผู้ใดที่อยู่ต่างถิ่นกะสู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ เชื่อว่าหลายๆคนเห็นแบบนี้เนี่ย จะถึงบ้านแน่นอนค่ะ คนอีสานเด้อค่ะเด้อกินแบบนี้ นี่ ตุ้ยค่ะ ตุ้ย ตุ้ยเลยค่ะ คุยเลย ขออภัยในความหน้าสดนะคะทุกคน ก็ต้องแต่งหน้ามาดอกค่ะ แล้วมาหากิน หวกอันกบค่ะพี่น้องหวกกบอืมไปสอนมากค่ะมือเศร้าไปสอนมากกับเสี่ยโบ๊ท <laughs> ยังมันเว้นไปเรียนสอนหวกยังมือแรงมากมาสิเบ็ดปากกดค่ะพี่น้องเป็นไงค่ะนี่แหละค่ะชีวิตว่างๆเนาะค่ะเนาะได้ป่ะจ้าป่า
ได้อยู่ครับ
ป่ายังไง
เนี่ยปลาตรงเดียวปลาชิดก็ได้หาตัวนึงเนี่ย
อืม บ่
ถึงได้ปลาแย่งสามตัว
ปลากระแง่ง <laughs>
ปลาแย่งสามตัวปลากดสองตัว
โอ้แล้วแรงอยู่
ว่าถ้าปลากดตัวนั้นมันหลุดตัวใหญ่อยู่
มันรวดบ่
มันหลุด
โอ้เสียดายเนาะ
สองสามตัว
อ้ายเขาเจ้ามาซิดเบ็ดค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะชีวิตคนอีสานเป็นยังไงรุดเบ็ดอ่าปรากฏตอดเบ็ดเสียบดค่ะพี่น้องเตรียมรุ่นนะคะทุกคนตึกตึกแม่มันรุดบ่เสียโอ้ยเอาไหมเฮ้าเอาไหมเอาโค้งไก่ย่อนบ่นี่โค้งไก่นะคะฮึดฮึดตอดแล้วค่ะพี่น้องเยี่ยมดิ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 เลยลุ้นนะคะลุ้นนะคะลุ้นนะคะลุ้นว่ามันยังค่ะเด้อเอิดเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเสียบดเสียบดเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอาของโอ้ยของแล้วค่ะพี่น้องมันตอดบ่ปึ๊บโอเคโอ้ยป้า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 เฮ้ยตัวใหญ่แน่ๆเลยฟังจากเสียงแล้วใหญ่บ่หัวหน้าลุ้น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 
บ่บ่ตอนนั้นบ่
บ่เอาโอ้ย <laughs> ตัวใหญ่แน่เลยว่าสันฮึดฮึดฮึดดึง
เออปีเรียนสองเรื่องอ่ะเรื่องมันถึงวะ
รุดเตะมันคือสันอยู่โอ้ยม้วนม้วนเนี่ยค่ะพี่น้อง <laughs>
อ่าก็ต้องมาก
ฮะฮะฮะ อึบอึบ หยุด
โอ้ยโอ้
นี่ได้แต้มด้วยนะคะ
วันนี้จัดพอโชว์ขาด
ทำแต้มได้แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเอาอ่าไซส์จัมโบ้นะคะทุกคน มือมือแรกนี่แหละค่ะทุกคน ไม่ได้ไซส์จัมโบ้เราไม่กลับนะคะ นี่โอเค น้ำหาบักกิ้งลิงบักกิ้งลิงอันเสี่ยโบ๊ทพระนครอยู่ค่ะ เดี๋ยวหาให้เราจับข้าวก่อน หันหันหันโอเค ได้อีกแล้ว สิ่งที่ขาดมันได้นะคะ อย่ากันยุ่งค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้อีหลีค่ะยุ่งหลายหลาย อ๋อแม่เราบอจาน ได้มาอีกตัวแล้วค่ะ เอาคืนเอาคืนเอาคืนช่วย เอฟ ซี ตัวนี้วู้ได้หนาเสี่ยโบ๊ทได้บ่เห็นหนาเสี่ยโบ๊ทแหม
เอ้ยยังแข้งกับของบาดเบิด
อีหยังยังแท่งเจ้าของ อึบอึบ
การปอเหลียใจอยู่นี่มันจ้องแล้วจ้อง
จานปอเลี้ยใจไหมพี่น้องจานปอเลี้ยใจไหม มินแต่เสี่ยโบ๊ทได้มันว่า โอ
สิแก้เบ็ด้ได้บาทเลย
<laughs> เอาวันนี้เอา
เอาเงี้ยไม่ด้วยนะ
ปึ๊บโอเค
มาอีกเดี๋ยวพี่ลองด้วยเอาเงี้ยมาด้วยนะ
เอามายอมแพ้พี่น้อง แต่งของสีเมื่อบ้านเอาเด้อค่ะ จานปอแต่งของสีเมื่อบ้านแล้วเก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้ว
เงี้ยมาให้
แล้วบัดนี้นี่เพิ่นแก้เบ็ดบัดนี้เห็นเสี่ยโบ๊ทได้พี่น้องเอ้ย
โอ้
ไม่ยอมแพ้นะคะขอ
เนี่ย
ขอแก้มือไหมมาสั่นค่ะจานปอว่าขอแก้มือขอแก้มือ
ปอไปต้องโดนนะ
<laughs> เงียหัวไว้ล่ะเก็บเบ็ดแล้วเสียออกมาอีกได้บัดนี้
อ้าวเรามาตั้งเด้อ
<laughs>
เอากันเลยมึงดิ
หัวจะเริ่มเตี๋ย อืม
ปลาตาแดงนี่เครื่องอยู่มันคิดเอาอยู่
อยู่ใส่ จากทุ่มตอนนี้ตอนนี้ก็ทุ่ม ทุ่มกว่าละ บรรยากาศดีนะคะทุกคน
หลังเดียวยังหมานเขาว่า หลายหลังมันบ่หมานก็
มืออื่นมีงานถ้อยปากบอนะคะ ถ้อยปากบอพรุ่งนี้ลุยงานค่ะทุกคน
บอกว่า
อ้าว เอาจานปอนอนถาเลยบาทที่นี่
คันได้รุ่นนี้ใครอยู่
นี่ได้แล้วค่ะเสี่ยโบ๊ทได้แล้วอุ้ยเอาโชว์ดูเสี่ยโบ๊ทโชว์ดู
ตะกี้มีแต่บักใหญ่ๆเด้
นี่ อีกแล้วค่ะได้อีกแล้วเอาโชว์โชว์โชว์ <laughs> จานปอว่าอีหยังว่าว่าสั่น เอายกขึ้นบานี่เอาเอาขึ้นได้บานี่เพื่อนสิมาใส่เงี้ยไหมบานี่
โอ้มันสอดที่แขกเด้อ
<laughs> เสี่ยโบ๊ทนำแต้มนะคะ จานปอบอกว่าไม่ท้อถอยค่ะ ยังให้ เอฟ ซี มาม่วนนำกันค่ะพี่น้อง ม่วนเนี่ยค่ะเวลาปลากินเบ็ดนี่
ลูกขอลงไหม
โยน โอเค ได้มาใกล้จานปอร้ายสิเครียดเด้ ไปจานไปไป ปาดแจ๋ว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 
เว้ยเว้ยเว้ย
เอาแม่เอาแม่เอาแม่ฮึด
โอ้ อยู่แล้วอยู่แล้ว
หลุดเหรอ
คนว่าก็รุดเร็วๆ เอาแม่เอาแม่เอาแม่
ฮึดฮึดดึงดึง ดึงเลย ขออนุญาตในความมืดนะคะ มอมีไฟน้ำหมู
เอาคือเบาแล้วมันตัวเออมันร้อยมันร้อย
อ้าวหลุดอุ้ย
เอาไปเลยอยู่